แกเหนื่อยผิดปกติ คือแค่แกเดินนิดเดียวอะจากจากที่นอนไปห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เหนื่อยมากแล้วอะเราก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรกันแน่ ผลตรวจออกมาก็พบก้อนสีดำเล็กๆอยู่ในปอด
เราดูจากทางเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ เราพบว่ามันมีก้อนนะครับบริเวณที่ปอดนะครับ ขนาดประมาณสักสองเซนกว่าเกือบสามเซน ปกติคุณพ่อเนี่ยอายุค่อนข้างมากแล้ว คุณพ่อมีประวัติสูบบุหรี่หรือเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับ
มีค่ะ แกสูบบุหรี่มาสิบกว่าสิบกว่าปีนะคะ
สิบกว่าปีนะครับ
สิบกว่าปีจ้ะ
คือก้อนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่สวยเลยนะครับ มีโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากนะครับฉะนั้นผมคิดว่าหลักการในการผ่าตัดเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องเอาก้อนตรงบริเวณตรงนี้ออกนะครับ นอกจากจะเป็นการรักษาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการวินิจฉัยร่วมด้วยว่าไอ้ก้อนตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร โดยการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดสองกล้องนะครับ แบบจุดเดียวนะครับ เป็นแผลเล็กๆขนาดสามเซนติเมตร เพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้ไวนะครับ โดยเฉพาะคุณตาเนี่ยที่มีอายุเกือบแปดสิบ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถลดภาวะแทรกซ้อนและทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ ผมว่าการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเหมาะกับคุณลุงนะครับเนาะ ใช้เวลาการผ่าตัดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ นอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดประมาณ สี่ถึงห้า วัน ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนก็กลับบ้านได้ครับ หลังจากนั้นผลชิ้นเนื้อจะออกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เวลาการผ่าตัดเนี่ยเราจะเลาะต่อมน้ำเหลืองอะไรไปด้วย เพื่อที่จะได้ดูว่ามันมีการกระจายของต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าการรักษาขั้นต่อไปเป็นยังไง โดยปกติแล้วถ้าสมมติถ้ามันเป็นระยะเริ่มต้นนะครับ โดยปกติแล้วการผ่าตัดเนี่ยหายขาดจะสูงมากนะครับ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่มันมีการกระจายที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับ พวกนี้อาจจะต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดร่วมด้วยนะครับ คิดว่าเราก็ควรจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อ confirm ขั้นตอนเตรียมตัวปฏิบัติสิ่งที่ต้องทำถัดไปก็คือของพี่เนี่ยก็ต้องไปนัดนะครับ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ จุดแรกก็คือไปที่วิสัญญีนะครับ เพื่อประเมินการผ่าตัดว่าสามารถดมยาดมสลบได้หรือไม่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งเข้าหน่วย admission center หรือว่าหน่วยรับผู้ป่วยในนะครับ เพื่อจะได้นัดวันผ่าตัดจองเตียงอะไรให้เรียบร้อย สุดท้ายเนี่ยก็จะส่งไปที่ศูนย์ เอ็ม ไอ เอส หรือว่า Minimal Invasive Surgery คือศูนย์ที่รับเรื่องเรื่องการผ่าตัดสองกล้องแผลเล็กนะครับ พวกนี้จะมีการให้คำแนะนำการเฝ้าติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนและหลังผ่าตัด เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่หลุดจากการรักษาออกไป และเป็นการติดตามอาการผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยจะมีคนโทรมาตามมาก่อน ถึงแม้จะกลับบ้านไปก็ตาม ก็จะมีผู้ป่วยมาถามว่าอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ก็หมอนัดก็ ก็มาตามนัดนะก็ผมไปจุดดำผมก็ไม่รู้นะผมว่าบอกจุดดำ ก็จุดดำก็ก็ไม่กลัวไม่เต้นใจไม่เต้นไม่อะไร เฉย
คุณลุง สวัสดีค่ะ ขอดูป้ายข้อมือหน่อยค่ะ มีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมคะคุณลุง
ผู้ป่วยรายนี้เราใช้เวลาผ่าตัดทั้งหมด สอง ชั่วโมง การผ่าตัดค่อนข้างที่จะซับซ้อนและค่อนข้างยากลำบาก เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยก็มีอายุค่อนข้างสูงเกือบ แปดสิบ ปี อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยก็ได้รับการผ่าตัดสองกล้องผ่านไปได้ด้วยดีครับ หลังจากนี้ผู้ป่วยเนี่ยจะย้ายออกจากห้องผ่าตัดเข้าไปสู่ห้องพักฟื้นนะครับ เพื่อไปดูแลอาการหลังผ่าตัดประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นผู้ป่วยเนี่ยจะถูกส่งตัวไปที่ ไอ ซี ยู เพื่อดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างมีโรคประจำตัวเยอะและอายุค่อนข้างมากนะครับ เป็นอย่างน้อยหนึ่งคืน หลังจากนั้นก็จะกลับไปสู่ห้องผู้ป่วยที่พักฟื้นทั่วไปครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับที่มีอายุค่อนข้างมาก หรือว่ามีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยเราอาจจะต้องส่งตัวผู้ป่วยมาที่หอพยาบาลศัลยกรรมหัวใจ หรือว่าเราเรียกว่า ไอ ซี ยู นะครับเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยรวมถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่มีภาวะแทรกซ้อนไม่มีอะไรภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ป่วยก็จะกลับไปสู่หอผู้ป่วยธรรมดาได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูคนไข้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง อ่าเป็นไงคุณลุงสวัสดีครับ เป็นไงโดยรวมผ่าตัดเรียบร้อยดี เจ็บไหม เจ็บแผลหน่อยเนาะเดี๋ยวฉีดยาแก้ปวดให้แล้วมีอาการแน่นหน้าอกมีอะไรไหม ไม่มีโอเค อาการอย่างอื่นตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังผ่าตัด
ไม่เป็นไรก็ไม่ แปลก
มีปวดแผลนิดหน่อยนะครับเนาะเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยอะไร
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับโดยรวมนะครับเราผ่าตัดนะครับสำเร็จเรียบร้อยดีเป็นผ่าตัดสองกล้องแผลเล็กๆนะครับเราเอาเจ้าตัวปัญหาเนี่ยออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโดยรวมถ้าไม่มีอะไรนะครับพรุ่งนี้ก็สามารถย้ายขึ้นไปที่ห้องพิเศษได้เลยครับและนอนโรงพยาบาลประมาณ สามสี่ วันผู้ป่วยก็กลับบ้านได้แล้วครับโดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคุณลุงนะครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนละนะโอเคครับคุณลุงสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคุณลุงหลังผ่าตัดไปสองสัปดาห์ นี่นะครับโอเคมีอาการปวดแผลมีอาการเจ็บบ้างไหมครับ โอเคทุเลาแล้ว
เบาแล้ว
เบาแล้วเนาะโอเคโดยรวมผมคิดว่าก็ฟิล์มเอ็กซเรย์หลังผ่าตัดนะครับเรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมดูผลผ่าตัดนิดนึงนะครับผลผ่าตัดเนี่ยสรุปว่า เป็นเนื้อร้ายนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวก้อนมะเร็งสรุปว่าขนาดประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรเท่านั้นนะครับก็คือเป็นมะเร็งระยะหนึ่งเลยนะครับไม่มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองเลยนะครับซึ่งผมถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าการผ่าตัดอย่างนี้ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมคิดว่าคงไม่ต้องให้ยาเคมีผ่าตัดพวกนี้เราผ่าตัดเสร็จแล้วเรารอดูอาการนะครับเราจะอาจจะมีการติดตามผลในการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทุกๆ สี่ถึงหก เดือนเป็นตลอดเวลาสองปีหลังจากนั้นก็จะทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปีละครั้งปีละครั้งไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวเราจะดูแผลผ่าตัดกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปตัดไหมนะครับแล้วก็นั้นจะเจอกันอีกทีอีกหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะอย่างอื่นมีอะไรสงสัยมีอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีอะค่ะ
โอเคโดยรวม
ว่าเพราะว่าคุณแกไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรอะค่ะ
ตอนนี้ไม่น่ามีแล้วครับเพราะว่า
ค่ะไม่มีอะไรแล้ว
ใช่สองอาทิตย์แล้วทุกอย่างปลอดภัยครับคุณลุงก็อดทนได้ดีมากครับนะแปดสิบนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยและฟื้นตัวได้ไวมากๆนะครับนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็หลังผ่าตัดมานะคะแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรมากแล้วก็รอยแผลก็เจ็บนิดหน่อยไม่เจ็บมาก แล้วก็ทำอะไรเองทุกอย่าง ตั้งแต่ผ่าตัดมาสองสามวันเนี่ยค่ะหลังผ่าตัด ก็คือผ่าตัดมาได้ สองวันสามวันพอวันที่สองแกก็ลุกนั่งแล้วค่ะเพราะว่ามันมันแผลเล็กนิดเดียวลุกนั่งลุกอะไรดูทีวีดูอะไรของแก <laughs> ดูมวยอีกต่างหาก <laughs> ก็อยากจะแนะนำเนาะทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ที่ไม่สูงอายุนะคะเพราะว่าเห็นเคสก่อนๆมีคนกลัวอะไรเงี้ยนะพี่จะบอกว่าไม่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่ามันเล็กนิดเดียวแล้วก็แข็งแรงเร็วแล้วก็ไม่ได้เจ็บปวดทุกข์ทรมานอะไรมากมายก็คือเป็นนิดๆเจ็บตรงที่แผลผ่านิดเดียวเองค่ะกินยาสองสามวันก็ดีขึ้นแล้ว มันก็จะเจ็บรอยผ่านิดนึง อ่ายกเองได้ทำเองได้ค่ะไหนสองมือดิ <laughs> ยกได้แข็งแรง